ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้ก็พบกับผมวัยรุ่นหัดทำนาอีกเช่นเคย วันนี้ก็มีคลิปดีๆอีกหนึ่งข้อสำหรับคนที่กำลังจะเอาน้ำท่วมข้าวหรือทำข้าวใต้น้ำระวังให้ดีนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกเตือน เป็นข้อห้ามของการทำข้าวใต้น้ำมันไม่ใช่มีข้อดีนะครับ ข้อเสียมันเยอะนะครับ ข้าวใต้น้ำอ่ะเดี๋ยวคุณมาดูข้อเสียนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำข้าวใต้น้ำผมแค่เอาน้ำราดเฉยๆนะครับ คุณดูครับสิ่งที่ คนทำข้าวใต้น้ำไม่เคยบอกคุณ มันก็คือตะไคร่น้ำนะครับ เห็นไหมครับ ตะไคร่น้ำเต็มเลยนะครับ นี่เขาเรียกว่าตะไคร่น้ำที่เกิดจากตะไคร่ร้อนนะครับ หรืออากาศมันร้อนจัด ตะไคร่น้ำก็จะจับข้าวนะครับ ผมเคยบอกแล้วว่าถ้าข้าว ยังขึ้นยอดหนีน้ำไม่ได้ การที่คุณเอาน้ำใส่เร็ว มันก็มีผลเสียเช่นกัน ไม่ว่ามันจะคุมข้าวดีดข้าวเด้งหรือคุมหญ้าได้ดีแค่ไหน ระวังตะไคร่น้ำมันจะเป็นเหตุ เพราะอากาศร้อนน้ำเกิดตะไคร่ได้ง่าย การหล่อน้ำเนี่ย ถ้าเราหล่อใหม่ๆอ่ะน้ำจะใสนะครับ แต่ถ้าผ่านวันหนึ่งไปแล้วปั๊บเนี่ย หรือว่าผ่านสองวันไปแล้วมันจะเกิดตะไคร่น้ำนะครับ บนหน้าชั้นดินเนี่ยเต็มเลยทำให้ข้าวเนี่ยไม่สามารถหายใจหรือว่าตะไคร่น้ำเนี่ยมันไปเคลือบหน้าเลน หรือว่าเคลือบบนผิวทำให้ข้าวเนี่ยจมน้ำตาย ฉะนั้นถ้าทางที่ดีเนี่ยก่อนคุณจะระบายน้ำออกคุณก็สังเกตต้นข้าวให้ดีนะครับ ว่าตะไคร่น้ำเนี่ยมันอยู่ใต้ต้นข้าวหรือว่ามันอยู่บนต้นข้าวเนี่ยถ้าตะไคร่น้ำเนี่ยมันจับตัวอยู่ใต้ใต้ล่างข้าวเนี่ยอันนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าตะไคร่น้ำไปอยู่บนใบข้าวแล้วใบข้าวเนี่ยยังอยู่ใต้น้ำโดยเฉพาะคนที่ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยไปแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วเกิดตะไคร่น้ำอันนี้ระวังให้ดีเพราะใบข้าวอ่อนตะไคร่น้ำมันจะเคลือบใบข้าวที่อ่อนๆเสร็จแล้วข้าวตรงนั้นมันก็จะไม่สามารถที่จะรับแสงได้เมื่อมันรับแสงไม่ได้ปุ๊บข้าวมันก็จะเน่ายุบเสียหายแล้วก็ตายไปนะครับฉะนั้นบางคนก็จะบอกว่าให้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับฉีดยาฆ่าหญ้าเอ่ยจะหว่านยาเก็บเอ่ยจะใส่จะฉีดจะทำอะไรก็แล้วแต่มันแล้วแต่คนแล้วแต่เทคนิคแล้วแต่มุมมองแล้วแต่วิธีการทำใครวิธีการทำมันผมจะบอกก่อนนะครับว่า ฤดูร้อนอ่ะมันทำยากนะหนึ่งดินแห้งไวนะครับสองข้าวขึ้นช้านะครับสามการใส่น้ำการราดน้ำก็จะเกิดตะไคร่ บางคนฉีดยาก่อนแล้วเอาน้ำเข้า ต้นข้าวเป็นไงครับต้นข้าวใบข้าวอ่อนแอใช่ไหมครับ ต้นข้าวใบข้าวอ่อนแอ เนี่ย เนี่ยต้นข้าวใบข้าวอ่อนแอนะครับ และยิ่งใบข้าวยาวยิ่งคุณไปใส่ปุ๋ยไปใส่ฮอร์โมนทุกอย่างดียาวไปหมด อันนี้ก็เป็นข้อที่ควรระวังให้ดีเพราะใบข้าวอ่อนตะไคร่น้ำจะทำลายใบข้าวพวกนั้นได้ง่ายกว่า ถ้า คุณมีฝนตกในตะไคร่น้ำที่กำลังเป็นตะไคร่น้ำเต็มนาอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นตะไคร่น้ำเต็มนาอย่างเงี้ยถ้ามีฝนตกโอเคฝนนั้นมันจะช่วยให้ตะไคร่ตรงเนี้ยแตกตัว แต่สิ่งที่คุณควรทำคือควรระบายน้ำให้เร็วที่สุดเพื่อให้ยอดข้าว ที่ยังไม่มีใบเนี่ยหรือว่าปลายแหลมๆเนี่ยโผล่แทงขึ้นจากตะไคร่น้ำและตะไคร่น้ำจะยุบตัวลง จากนั้น ข้าวคุณก็จะไม่เกิดตะไคร่น้ำทับตายนะครับ บางคนก็ สรรหาสารต่างๆมาฉีดไล่ตะไคร่น้ำมันก็มีเยอะแยะไปนะครับ ด่างทับทิมอะไรพวกนี้มันก็แก้ได้หมดแหละ แต่มันก็อยู่ที่คนจะฉีดหรือไม่ฉีด ถ้าโดยส่วนตัวผมถามตัวผมเองนะครับว่าเป็นตะไคร่น้ำแบบนี้ผมจะฉีดไหม ผมไม่ฉีดหรอกครับ ผมก็แค่ระบายน้ำออก และตะไคร่น้ำ ที่มันเกิดขึ้น มันไม่ได้มีข้อเสียที่ว่ามันจะทำให้ต้นข้าวตายอย่างเดียวแต่ตะไคร่น้ำเหล่านี้ เมื่อมันเกิดขึ้นมาปุ๊บตอนเราปล่อยน้ำยุบลงไปปุ๊บตะไคร่น้ำมันก็จะไปเคลือบดิน ทำให้หญ้าเนี่ยไม่ขึ้น หรือว่าหญ้าเนี่ยไม่สามารถขึ้นจากใต้ดินได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคหนึ่งวิธีการที่ แก้ปัญหาเรื่องหญ้าขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวคุณดูแล้วกันบางทีผมอาจจะไม่จำเป็นต้องฉีดยาฆ่าหญ้าเลย ผมอาจจะรอให้ข้าว หนีพ้นน้ำได้อีกรอบหนึ่งแล้วผมก็อาจจะหล่อน้ำไปเลยแล้วถามว่าหญ้าจะขึ้นไหมหญ้ามันไม่ขึ้นหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยว ตะไคร่น้ำที่มันขึ้นมาในฤดูร้อนตรงเนี้ยนะครับที่คุณเห็นรอยเต็มเลยเนี่ยเนี่ยตะไคร่น้ำเต็มเลยเนี้ย ตะไคร่น้ำตรงเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะจับ ลงไปจับพื้นดิน นะครับเมื่อตะไคร่น้ำจับพื้นดินเต็มไปหมดแล้วเนี่ย สิ่งต่อไปก็คือหญ้ามันจะขึ้นไม่ได้นะครับหรือว่าพวกลูกอะไรต่างๆมันก็จะขึ้นไม่ได้มันก็จะมีแต่ข้าวที่ขึ้นได้ไอ้ส่วนที่ตายก็ตายผมถึงได้บอกว่าถ้าหว่านข้าวหนาเนี่ยจะได้เปรียบในการทำข้าวใต้น้ำหรือสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยจะได้ง่ายกว่า ส่วนตะไคร่น้ำวิธีแก้ของผมง่ายๆนะครับก็แค่ใส่น้ำ เมื่อเห็นว่าเริ่มเกิดตะไคร่น้ำนิดหน่อยตามกระหลุกให้รีบระบายน้ำออก เมื่อระบายน้ำออกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยตะไคร่น้ำมันก็จะลงไปจับพื้นดินทำให้หญ้าเนี่ยขึ้นไม่ได้แล้วก็ ตะไคร่น้ำเนี่ยมันจะ มีตัวหน้าที่ในการเคลือบหญ้าหรือว่า ป้องกันหญ้าขึ้นได้ด้วยนะครับแต่ก็ข้อเสียมันก็มีเยอะเพราะว่าถ้ามันไปลู่ไปลู่หรือว่าไปลูบใบข้าวเนี่ย ก็ทำให้ข้าวมันเน่าเสีย ก็โอเคนะครับแปลงนี้ก็ท่วมหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ระบายออกนะครับระบายไปสายแปลงนู้นเหมือนที่ผมบอกนะครับเอาไปสายแปลงนู้นไอ้แปลงนู้นก็ท่วมหมดแล้ว ก็ตีว่าวิทน้ำไป คืนนะครับหนึ่งวันนะอ่ะหนึ่งวันกับอีก สองคืนนะครับก็ตีว่าจะต้องวิทสองวันสองคืนนะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็เริ่มดับน้ำแล้ว นะครับถือว่าพอตอนนี้เราก็คอยมีหน้าที่แค่ระบายน้ำออกให้หมดนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ระบายน้ำไปอีกแปลงหนึ่ง ก็ได้แค่นี้แหละครับเดี๋ยวก็รอดูว่าข้าวจะเสียหายจากตะไคร่น้ำมากน้อยแค่ไหน ก็ ดีกว่าเรา ปล่อยให้ มันตายแล้งนะครับหรือว่ารอฝนตกมันไม่ได้ตกง่ายๆหรอกครับฝนบ้านเราค่อนข้างจะแรงเนาะ ก็ พา พูดคุยด้วยเพราะว่าผมได้ทำคลิปเรื่อง การใส่น้ำท่วมยอดข้าวในตอนข้าว ห้าถึงเจ็ด วันแล้ว มันไม่ใช่มีผลดีผลเสียมันก็มีนะครับก็คือตะไคร่น้ำมันจะรวบยอดข้าวซะบางคนไม่เข้าใจไปฉีดยาไปใส่ปุ๋ยไปอะไรกันแล้วเกิดตะไคร่น้ำถ้าเกิดตะไคร่น้ำอยู่ใต้ต้นข้าวไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดตะไคร่น้ำไปรวบใบข้าวเกียมตัวเจ๊งนะครับนี่ เห็นไหมครับว่า ถ้าตะไคร่น้ำที่ลอยอยู่แผ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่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 ยนะครับถ้ามันอยู่ใต้ต้นข้าวเงี้ยไม่เป็นไรนะครับคุณเห็นไหมเนี่ยตะไคร่ตะไคร่น้ำมันอยู่ใต้ต้นข้าวเนี่ยไม่มีไม่ไม่มีปัญหาครับแบบนี้ แต่ถ้าตะไคร่น้ำมันไปรวบ ยอดข้าวเนี่ยหรือว่าต้นข้าวเนี่ย จริงๆคุณควรจะปล่อยน้ำก่อนที่จะตะไคร่เกิดเยอะนะครับเพื่อให้ตะไคร่เนี่ย มันรวบ ชั้นดินไม่ให้รวบใบข้าวถ้าคุณทำได้จะดีมาก แต่ก็มันแล้วแต่คนจับจังหวะจับโอกาสแหละ นะครับคนเรามันไม่ได้มีโอกาสมันไม่ได้เจ๋งไม่ได้เก่งกันทุกคนหรอก นะครับมันก็อยู่ที่คนจะ จับจุดจับอะไรได้แล้วกัน นะครับเนี่ยส่วนนะส่วนตรงไหนที่น้ำยังไม่ถึงเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเราพยายามลาดไอ้ตรงที่มันล่อนหน้าเฉยๆ นะครับถ้าตรงไหนไม่ได้ล่อนหน้าก็ปล่อยมันไม่ต้องไปโฟกัสนะครับ เนี่ยอย่างตรงเนี้ยมันไม่ได้ล่อนหน้านะครับก็ปล่อยมันไว้ก่อน นะครับเน้นไอ้ตรงที่ล่อนหน้าไว้ก่อนนะครับ ก็ เหลือแปลงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เปิดลงแปลงนี้เนาะเปิดลงแปลงนี้เสร็จก็ จบละนะครับเดี๋ยวเราน้ำก็ไหลลงไปนู่นเนาะ ก็พามารีวิวนี่แหละครับมันจะเหนื่อยใจอย่างนี้แหละการทำข้าวหนักอะ ผมได้ผมถึงได้พูดไงว่าข้าวฤดูฤดูร้อนเนี่ยหรือว่าฤดูหนาวเนี่ย ทำไมถึงพูดจังเลยให้ลงแต่ข้าวอายุสั้น เช่นหกหนึ่งนะครับแปดเก้านะครับ หรือว่าสี่หนึ่งนะครับหรือว่าพวกข้าวที่อายุมันหนักๆอ๋อไม่ใช่ข้าวที่อายุเบาๆนะครับเพราะว่า มันหนีปัญหาพวกอันนี้ได้ง่ายนะครับมันเติบโตหนีน้ำหนีอะไรได้ไวนะครับ มันไม่เหมือนข้าวอายุหนักๆอย่างแปดห้าวันนั้นแปดห้าผมก็หล่อน้ำแบบนี้คุณเห็นไหมครับ แต่ฤดู ฤดูหนาวอ่ะมันได้เปรียบไงพี่ๆฤดูหนาวมันไม่เกิดตะไคร่น่ะตะไคร่น้ำแต่ฤดูร้อนอ่ะมันเกิดตะไคร่น้ำเก่ง การเอาน้ำรวบการเอาน้ำแช่แบบที่ผมทำอยู่เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การเจ๊งสูงมีเปอร์เซ็นต์การที่ตะไคร่น้ำจะรวบยอด รวบยอดข้าวรวบรวบต้นข้าวได้ง่าย บางคนไม่ได้ บอกจุด จุดเสียจุดดีตรงนี้ไงบางคนไม่ได้พูดตรงเรื่องพวกอันนี้ไงบางคน บอกให้ทำข้าวใต้น้ำกันอย่างงู้นอย่างนี้แต่เคยมีใครมาบอกผลดีกับคุณไหมล่ะเคยมีใครมาพูดถึงเรื่องข้อดีตรงนี้ไหมล่ะก็ไม่มีไง ก็นี่แหละครับคือจุดที่ผมมองว่า แต่ละคนน่ะไม่ได้บอกความจริงพวกคุณ แต่ละคนไม่ได้ สอน แบบจริงใจอ่ะแบบ ให้คุณทำในสิ่งที่ผมอธิบายอ่ะส่วนใหญ่ไม่ได้ทำแบบนี้ไง ส่วนใหญ่แบบ เอาแนวทางของตัวเองอ่ะตัวเองรู้ว่าตัวเองจะทำยังไงเอาตัวรอดยังไงเกิดปัญหายังไงแก้ยังไงคือ ไอ้คนกลุ่มเนี้ยเขาเขารู้ไงเขารู้วิธีแก้รู้สูตรแก้รู้หนทางรู้ทางรอดรู้วิธีแก้ของตนเองไง แต่ไอ้คนบางกลุ่มไปทำตามแล้วไม่ได้รู้วิธีรอดเนี่ยตายนะครับพวกอันเนี้ย ก็ระมัดระวังด้วยนะครับผมก็จะเตือนไว้ก่อนแต่ผมแค่เตือนไว้ว่าข้าวใต้น้ำอย่าทำตามกระแสนะครับในฤดูร้อนเพราะมันจะเกิดตะไคร่น้ำ โอเคนะครับวันนี้ก็คงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับเกี่ยวกับการทำน้ำท่วม มันจะมีปัญหาอะไรไหมก็ตะไคร่น้ำครับระวังให้ดี ถ้าตะไคร่น้ำอยู่ใต้ต้นข้าวไม่เป็นไรแต่ถ้าตะไคร่น้ำอยู่เหนือยอดข้าว ระวังจะไม่ได้ข้าวนะครับ ส่วนการแก้ตะไคร่น้ำก็ ด่างทับทิมฉีดก็แก้ได้นะครับ หรือว่าสารย่อยตะไคร่น้ำก็มีขายนะครับเยอะแยะไป หรือว่าทางที่ดีก่อนเราจะหว่านปุ๋ยเนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้ รอฝนตกแล้วค่อยหว่านหว่านในช่วงที่มีอากาศฝนตกเพราะตะไคร่น้ำจะแตกตัวโอเคนะครับวันนี้ก็คงได้ความรู้เล็กๆน้อยๆขอบคุณมากครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ